คัน ทำไมอ่ะ อุ้ย อุ้ย
<laughs> น้องเก่ง น้องเก่ง
อุ้ย ใหญ่ไหม
ใสสวยนะครับอือหือ
ใส่ได้อยู่
ตัวนี้เป็นไงครับดู ใสสวยโอเคครับเดี๋ยวให้น้องหมิวไปปล่อยปลาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เอ อคอนเทนต์นี้เร่งด่วนอีกแล้วครับ เอฟ ซี จริงๆเราพยายามนะครับที่จะหาคอนเทนต์ที่มันแปลกใหม่นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ลุงบอกตามตรงลุงไปหาหมายใหม่กับน้าเนนมา แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จครับ วันนี้ก็เลยกะว่าจะชวนน้องหมิวมานั่งสปิวในคลองดีกว่านะ ก็ เอ่อตอนแรกน้องหมิวติดธุระด้วย แต่พอดีกลับมาก่อนก็เลยอ่ะ ให้น้องหมิวมาตก เดี๋ยวเราเริ่มจากการ ประกอบสายหน้าเลยดีกว่า เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนเด็กดูช่องเราเนี่ยก็เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่ประกอบให้ เอฟ ซี เห็นเลยว่าการที่เราจะตกสปิวเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรและเราจะต้องประกอบแบบไหนอ่ะหมิวแกะกล่องนี้ขึ้นมา คือคือใครที่เป็นแล้วนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่ามือใหม่ดูช่องเราก็เยอะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า stopper นะครับ เราจะใส่กี่อัน stopper
สองค่ะ
อ่ะวิธีการใส่ใส่ยังไง อันนี้บอกเลยนะครับว่ามันคือเอ็นนะครับที่ออกจากรอกมานะครับ ออกจากรอกมาเลยนะ อันนี้เป็น เอ็น สิบสอง ปอนด์ที่ลุงเตรียมไว้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราทำยังไงหมิว
ยางมีลวด
อ่า เราแย่
แล้วก็ถ่างลวดออกมา อ่าแล้วก็แหย่ปลาย
มันมันจะมีลวดเล็กๆเป็นเป็นห่วงนะ อ่า แล้วเราก็แหย่เอ็นเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างนี้
อ่า เข้าไปแล้วทำยังไงยังไง
แล้วก็ดึงออก
อ๋อดึงเลย แล้วเดี๋ยวมันจะลูดติดเอ็นของเรามาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าลองลองดูลองดูดึงออกมา มาติดไหม
นี่
อ๋อมันจะอยู่ในเอ่อ เอ็นของเราแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่บางคนเขาบอกเขาไม่ใช้ stopper แบบนี้เขาใช้หนังยางมัดก็ได้ แต่แบบนี้มันค่อนข้างที่จะมาตรฐานสากล นะครับ ก็ใส่ไปแล้วหนึ่งอัน
ค่ะ
พอใส่ไปแล้วเราทำไงรูดไหม
รูดหน่อยค่ะ
รูดรูดลงมา อ๋อไอตัวนี้จะเป็นตัวที่ล็อกทุ่นไม่ให้ทุ่นมันเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ
ดูดิ
อ่ะ เลื่อนขึ้นไปพอประมาณ แล้วไงต่อครับ ขั้นตอนต่อไป
ต่อไปใส่ที่เขาเรียกว่าอะไร ออกสุด
ที่ล็อกทุ่นใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วเราทำยังไง เราจะใส่ยังไง
ใส่เข้าไปในห่วงนี่ค่ะ
ไหนห่วง
นี่ไงห่วง
เอา เอาเอ็นร้อยเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ร้อยเข้าไปแล้วยังไง ร้อย ร้อยลงไปเลย แล้วมันจะไปติดกับตัวล็อกทุ่นสีแดงที่เมื่อกี้เราใส่ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนไหนไหน อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นตัวล็อกนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปยังไงต่อ
แล้วก็ใส่สต็อปเปอร์
ใส่อีกรอบนึง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพื่อไม่ให้มันขึ้นลงใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะ อ่ะ วิธีการเดิมไหนไหนขอดูอีกรอบนึง
นี่
สีแดงอ่าร้อยเข้าไปเหมือนกับร้อยเข็มร้อยตูดเข็มอะไรประมาณนี้ร้อยเข้าไปปั๊บแล้วไงดึงลูดเรียบร้อยอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เออง่ายเหมือนกันนะ แล้วไงลูดขอดูหน้าที่ของตัวล็อกทุ่นก่อน ตัวล็อกทุ่นคือมันจะเป็นยางใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทุ่นมันจะเป็นปลายแหลมๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเรายังไงอ่ะเสียบเข้าไปได้เลย มันจะไม่หลุดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ไม่หลุดค่ะ
ไหนไหนลองดิ
นี่
โอ้เอออย่างนี้นี่เองนะแล้วมันก็จะล็อกได้เลื่อนได้ใช่ไหมปรับลายให้มันตื้นลึกได้สบายนะก็เวลาปรับเราจะไม่ได้ปรับตรงทุ่นปรับตรง
ใช่ค่ะ
stopper เอา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวแกะทุ่นออกก่อน อ่ะตะกั่วเราจะใช้เป็นตะกั่วมักง่ายนะครับบางบางคนเขาจะใช้ตะกั่วฟิวพันพันพัน
ใช่ค่ะ
เราจะใช้ตะกั่วมักง่ายก็คือตะกั่วเม็ดใหญ่ๆเลยบางคนบอกว่าปลาระแวงอะไรยังไงช่างมันเพราะเราตกในบ่อไม่ระแวงอยู่แล้ว <laughs> ปลาเยอะ อันนี้คือแบบเอ่อ หน้าหน้าดินเราจะไม่เล่นกลางน้ำไม่แน่ใจเขาเรียก balance หรือว่าไม้ตายยังไงก็ไม่รู้นะเพราะลุงเองก็ก็ไม่ค่อยถนัดทางด้านนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเน้นตีเหยื่อปลอมแต่ว่าทางด้านนี้ก็พอตกได้นะก็เราจะตกแตะพื้นอยู่แล้วเราก็ใช้ตะกั่วหนักเลยนะก็ใช้เป็นตะกั่วสามกรัมที่เรามีนี่แหละของเท็กซัสจัดเต็มนะครับร้อยเข้าไป อ่ะใส่ร้อยตะกั่วไปแล้ว หลังจากนั้นทำไงตกได้เลยไหม
ยังค่ะ
ใส่อะไรอีก
ลูกหมุนค่ะ
อ่าลูกหมุนนะ ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้แต่ว่าเราไม่มีอันเล็กเราก็เลยใช้อันกลาง ร้อยเข้าไปร้อยหรือผูกเลย
มัดเลยค่ะเนี่ย
อ๋อมัดเลยนะ
skill การมัด
ก็เรื่องการมัดก็ไว้ใจได้ครับเขาช่วยแม่มัดผักบุ้งขายอยู่ โอเคตกได้ยัง
ยังค่ะ
ขาดอะไรอีก
ใส่หน้า แล้วก็ตัวเบ็ด
อ๋อ สายหน้าเราจะใช้เล็กกว่าสายหลักสายหลักนี่สิบสองปอนด์สายหน้าเราจะใช้กี่ปอนด์
แปดค่ะ
อ่าแปดปอนด์ อะไรก็ได้ที่เล็กกว่าเพราะเวลาถ้ามันเจอปลาใหญ่อะไรที่แบบไม่สามารถเอาขึ้นได้มันจะได้ขาดที่สายหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ผูกต่อกับลูกหมุนใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ล่างสุดคือลูกหมุนนะครับนี่แล้วก็ผูกกับลูกหมุนเลย วันนี้เราเลือกใช้ตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์อะไร
เจ็ดค่ะ
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าหมายกันไปเซตทุ่นไปอะไรกันอีกทีไป อ่ะมิวเดี๋ยวเราเริ่มจากการเซตทุ่นก่อนมา โยนลงไปเราจะตกไหนเราโยนไปตรงนั้น
ตรงนู้นค่ะตรงกิ่งกิ่งระวังกิ่ง
เออตกตรงนี้ตลอดเลยนะเพราะเราจะเซตไว้แค่เฉพาะตกตรงนั้นนะ ได้ปะ
ได้ค่ะ
เอ้ย
ก็
โอ้โหเหมือนเซตไว้แล้วครับพอดีเป๊ะ
ก็เดี๋ยวพอเราใส่เหยื่อมันก็จะลงไปอีกใช่ไหมล่ะ
แจ๋ว ประมาณเท่าไหร่สี่ห้าขีดนะเออเวลาปลายกหรือเอ้ยมันเหมือนมีปลาอยู่ข้างล่างพอดีเลยเนาะ เอาแล้วสนุกแล้วครับ มาวันนี้เราจะใช้สูตรจินดามณีนี่ ใส่เข้าไปเลยมันหมาน ใส่เหยื่อครับเราจะเหน็บติ้งขนมปังนิดนึงนะครับผม ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่สำคัญครับเพราะว่า เราจะเหน็บนิดเดียว แล้วก็หุ้มด้วยไฮเกรดสิ่งที่สำคัญคือไฮเกรด มันจะแตกตัวเรียกปลาเข้ามา ทำให้ปลากินไวขึ้นถามว่าขนมปังอย่างเดียวตกได้ไหมกินไหมกินครับถ้ามันเห็น แต่ถ้าไฮเกรดด้วยมันจะฟุ้งเรียกปลาเข้ามาได้ดีกว่า มาเริ่มกัน
แล้วถ้วยมันจะไม่จมเหรอพี่ตั้ม
จุดเดิมนะจุดเดิมนะไกลไปป่ะ ใจร้อนใจร้อนเอาแล้วเริ่มเริ่มมีปลาแล้วดอกเมื่อกี้หมิวเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นอาการที่น่าจะเป็นปลานะครับตอนแรกทุ่นมันยึกยักยึกยักอันนั้นคือลมบ้างคลื่นบ้างนะครับ
มาแล้ว
อ่าแต่ว่าจังหวะในการที่จะวัดปลามันต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าลูกเมื่อกี้ที่ปั้นให้ลูกใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
บางครั้งมันอาจจะต้องรอให้ก้อนข้างนอกมันแตกออกไปก่อนแล้วให้เหลือแต่ ขนมปังด้านใน คนตกปลาส่วนใหญ่นะครับจะชินกับการรอให้ทุ่นจมนะครับ มาแล้วครับอาการของปลาครับมาแล้ว
คัน ทำไมอ่ะ อุ้ย อุ้ย
<laughs> น้องเก่ง น้องเก่ง
อุ้ย ต้องเข้าแล้ว
เป็นไง ทุ่นหักไปเลย
เบรกออกป่ะ
ทุ่นหักไปเลยฟาดคันเบ็ด
นั่น
งานไม่ทำหาแต่เรื่อง แป๊บหนึ่งนะเรนถือก่อนมดเข้าไปอยู่ในกางเกง
<laughs> เรียบร้อยขอเวลาแป๊บนึง
มดกัดเลยโอ้โห
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ
นั่งไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวลองดูหมายอื่นครับตอนนี้น้องหมิวนี่โดน มดบุกครับ อืมอยู่ อยู่น้ำวนน้ำวน น้ำวน เบรกหมิว โอ้ยเบรกเฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะ
เออนี่ยี่สกสวยๆจ้านี่น้องแดนมาช่วยช้อนให้ครับมาตอนหลังครับ เรียบร้อย
โอ้ยสี
โอ้โหกว่าจะไล่เจอครับปลากินกลางน้ำจริงๆนะ
ค่ะ
ของแบบนี้ต้องพลิกแพลงครับ นี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวลุง ฝากน้าเนนถ่ายต่อนะฝากดูแลน้องหมิวหน่อยคือเดี๋ยวตอนนี้ติดธุระนะพอดีนัดลูกค้าไว้ นะครับก็ ฝากน้าเนนกับน้องหมิวหาผลงานเพิ่มนะครับหวังว่า จะง่ายแล้วแหละตอนนี้เราไล่เจอแล้วเราต้องตกกลางน้ำเท่านั้นนะปลาเริ่มเข้าแล้วแหละตอนนี้เราอ่อยจนเข้าแล้วโอเคตามผลงานต่อครับ
มาแล้ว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 ขยมขยมขยม
นี่ไง อุ้ย
สู้สู้สู้
ปลาอะไร นันเอง
แดนตักปลาหน่อยเร็ว <coughs> เรียบร้อยเป็นปลายี่สกนะครับตัวที่สอง
โคตรใหญ่
อ๋อ รอบนี้ออกไปด้านนอกนะครับ เราจะไปหาปลาจากด้านนอก จึ๊บแล้วจึ๊บแล้วจึ๊บแล้วจึ๊บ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 เรียบร้อยปลาอะไรครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิล ปลานิลค่ะ
เรียบร้อยครับนี่นะครับฝูงผักตบที่คืบคลานเข้ามานะครับตอนนี้ ปลานิลได้พาไปติดกอเรียบร้อยแดนไปตัวช่วย
เนี่ยปลาอยู่ตรงนี้
นี่นะครับ ยกก็เยอะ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 
ใหญ่ไหม
ใสสวยนะครับ
ใหญ่ได้อยู่
ใสสวยใสสวยตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงครับดู ใสสวยโอเคครับเดี๋ยวให้น้องหมิวไปปล่อยปลาก่อน ปลาเข้าแล้วครับปลาต่อจึ๊บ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 
ใครสอนตั้งทุ่นวะ
ณเดชน์ค่ะ
มันโยนใกล้เอง
ไม่ใช่ชุดนอนอ่ะ
เออนี่แหละ อย่างนี้แหละแจ๋วจึ๊บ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 ปลาต่อเดี๋ยวจึ๊บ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 ทำไงครับ จึ๊บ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  จึ๊บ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 
ณเดชน์
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอฟ ซี ดูดอกนี้เป็นไงว่าไหม
เงียบเลย
จึ๊บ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  โอ้โหตาย โอ้ยตายแล้ว
โอ้ my god
อันนี้เขาเรียกอ่าถ้าเป็นภาษาตกปลาเขาเรียกว่าอะไรตบเด็กตบเด็ก
โอ้
โอ้อะไรโอ้อะไร
คิดก่อนอันนี้นั่นเองได้ตัวไซส์เล็กๆที่ตกตรงนู้น
โอ้ ย อย่าบอกว่าเราไม่ได้อ่ะ
คิดหน้าแข่งเลยเวลา
โถมาเหอะฝีมือ
ใครใครได้
ขี้กากขี้กากขี้กากแบบนี้มาเหอะ
ใครได้ไซส์เล็กโดนทำโทษ แค่นั้นแหละ
ไม่ต้องใช้เล็กอะเล็กเล็กเล็กใหญ่นับหนึ่งนับแต้มหมดมาใครแพ้ใครแพ้โดนทำโทษ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
โธ่ จึ๊บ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 เรียบร้อยมาอีกแล้วหนึ่งตัว
ว่ะไซส์นี้ทั้งหมดเลย
อืม
ไซส์เดียวกันเลย
ไซส์นี้นะบอกเลยว่าทอดทอดกรอบนี่อร่อยมาก นี่ครับเป็นอีกหนึ่งตัว ไซส์สวยอยู่ โอเคได้ปล่อยปลาเลย
A few moments later.
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วก็ตกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็ได้ปลาพอสมควรนะครับสำหรับการตก สปิว
ใช่ค่ะ
นะคือมันเป็นการเหมือนกับว่าพักผ่อนแล้วก็คือตกปลาเนี่ยเราสามารถได้ปลากลับไปกินด้วยเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะฝึกความอดทนด้วยกว่าจะได้ปลามั่งกว่าปลาจะกินมั่งต้องมันมีสมาธิกับการจ้องทุ่นนะครับดูทุ่นนะครับว่ามันจะยุบไปกี่ข้อใช่ไหม
ใช่ เพราะ ปลา ใช่แล้วคือแต่ละตัวนี้ตอบไม่เหมือนกันเลย
ใช่แล้วก็คือเนี่ยแรกๆก็
แต่สุด
ใช้เหยื่อไฮเกรดอ่อยเข้าไปนะครับแล้วก็อ่อยไปเรื่อยๆอ่อยไปเรื่อยๆ
จนเข้า
อืมคือแบบตกให้มือใหม่ได้ดูนะครับว่าวิธีการตกวิธีการมัดวิธีการ ปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์ นะครับอะไรประมาณนี้ก็โอเคครับผมวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเพราะว่าลุงตั้มไม่อยู่นะครับนั่นเองก็ไม่รู้จะจบยังไงนะครับ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย